สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปุ๋ยจะพามาดูเจ้าตัว Open Cab ยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว XL Plus ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคันตามคลิปเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าโปร เก้าพันเก้าร้อย บาทนั้นได้ชุดแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ด้านหน้าจะเปลี่ยนกระจังหน้า FORD เป็นสีทูโทนดำแดงพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ ด้านบนจะเพิ่มเป็นสกู๊ปฝากระโปรงแรดสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้าแบบดำด้านค่ะ เพิ่มด้วยไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ ด้านข้างจะเพิ่มเป็นตัวคิ้วล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ มาพร้อมกับยางออฟโรด แม็กขอบ สิบหก มาเวลหิบแดงค่ะ ด้านบนจะติดตั้งคิ้วกันสาดมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำนะคะ และเพิ่มเติมเป็นตัวสติกเกอร์ข้างรถค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบลวดลายได้เองเลย ส่วนท้ายกระบะนะคะ จะติดตั้งตัวโรบาเหล็กแขนยาวของตัว Outlander ค่ะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะ ด้านหลังจะเพิ่มเติมตัวครอบกระบะท้าย FORD พร้อมอักษรอะคริลิก Ranger ค่ะ พร้อมติดตั้งตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงสองห่วงให้ด้วยค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ก็จะติดตั้งตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาน้องปุ๋ยได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ